เวนัสสะโสติ ภวันตุเต
สาธุสาธุพระพุทธเจ้าแผ่เมตตาสรรพสัตว์อโหสิกรรมให้กันและกันสาธุสาธุเอารวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันที่ หนึ่งถูกและไม่ถูก
พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนมิติจยสวาภะคะวัตตา ยุจะเทวติเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม
เกหะวะตุมิเขต เต ภุมาจยันตุ วิวาจระอรวิสเมยขะกันทปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิ วรวัจนังสาทโวเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทัน ตา
นักทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสิง หาทรงกา ยักษ์ทรงอัคระทั้งหลาย นะโมโพธิสัตโต อาคัตติยมะอิติภะคะวะ พระพุทโธ ยอดแก้ว ขุนแผนพายมารรุ่นป่าช้าแตกมาเกิดขึ้นแล้วอิติภะคะวะ ยัสสะปุริสะพาโส มหาราพังปุริสังมิมิติ ยะสะปุริสะอาโส มหาลาปัง ปุริสังมิมิมิ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคน ผู้ที่เข้ามาอยู่ในพิธีนี้หรือบูชาไปกราบไหว้บูชาเอาไว้คุ้มครองตัวเองให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนทุกคน
สาธุสาธุเอารวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันที่หนึ่งถูกหรือไม่ถูกถูกหรือไม่ถูกถูกหรือไม่ถูก สาธุ ขยันเยอะๆแจกน้อยๆรวยจะคนจนอยากขี้เกียจทำคนเดียวแบกไว้คนเหนื่อยจังเลย ลงไปไหนเกี่ยวกันหมดเกี่ยวกันมุกเกี่ยวกันมุก
ปริตวานเมตังสเมตาปทัน ตา อาวิกิตจิตาปริตังพนัน โต สัพเพ กาเมจรูเปกิเล สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมอุตมะตัมมาสตวะกาตาเทวเตนิพนโมโนตังคาถามิวิสุทธิหริติโนนะโมโอมาติยาตาตาสลัตนาติยา
เดี๋ยวเขาวางให้เสร็จก่อน
ตาสวันตุตยาตวินโมกา รัมภาเวนวิกาจันตุปัสวานโม นุภาเวนะตุวันโยตุสัพพทานโมกาลาสเตเจนวิเตมิโหมิเตวา พุทธา สิงกา อุบัติมา แดนใด ราช พระภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นนะพระโต เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะ
ยาจวินาสเมตุสาธรรมเสนาสุขตานุโยโย
เอตัมมัง
ปะละมุตตมังมุตตาสโลก
กตัมเมหิปิตังยาตนะกัมปฏิอโตปังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง
เอตาติตานิกัตวาน
ตาปะตมะปะราชิกาตาปะตะโสติกาจันติตันเตสังมังคลมุต
ตมาติ
ยังกิจิวิตังอิตวาอุ
ลังวาตะเกตุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิตังปิพุทเตรัตนัง
ปณิตังเอเตนะสา
เตนะสวาติโหตุขยังวิลากังอมตังปณิตังยตาจกาตากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติตังปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเต เจนะสวาติโหตุยังพุทธเตโสปริวัตเยสุติงสมาธิมานันทลิกาย
ยมาหุสมาธินาเตนะตโมนวิ เคารพน้อม มนุษย์ดอมทั้งเทวา เปรียบเช่นเทวาลา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนเทิงพระสามพุทธ โตวิโต พระจนคง แดนใด พระธรรมรง พระศาสนา พระจำรน โดยเดชสิทธิสัต พระบิดา กโลกล ราชา ก็มีตน พระเพิ่มพลไม่ ทา ข้าก็ เคารพน้อม วัจีกรขึ้นโบชา พิทักษ์รักษา พระศาสนา ตลอดกาล องค์ข้าจะประพัด พุทธสานิไพศาล ขอพระ พิบาล อินมาน ภูมินังเทวานังสัตตังสุตวาสาตุมหาราชิกา สัตมโนตาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานัง สุตวา ติกาเทวาสัตมโนตาเวสุตาวติสานังเทวานัง สุตวายามาเทวาสัตมโนตาเวสุยามานังเทวานัง สุตวาสุติตาเทวาสัตมโนตาเวสุสุติตา